เดี๋ยวทางนี้ ไปดูสัตว์จริงทางนี้ ลูกปั้น เออ มันของปลอม ไปดูของจริงไหม ไป มาเร็ว ตามมา
บายบาย น้องบายบายลูก อ่ะปะ
จับมือแม่
จับมือพี่นั่นแหละ
อ้าว อย่าดูแผนที่
อ่ะเร็ว ป้าไปเข้าทางนี้ลูก เข้าทางนี้ค่ะ
เข้าไปอย่างไร น้องมา
อ่ะไป เร็ว มาเข้าทางนี้ลูก เข้าทางนี้ค่ะป่ะ อ่ะ วัดอุณหภูมิก่อน เอาไป ตีด อ่ะ ไป อ่ะ ได้แล้วลูกค่ะ อ่ะ ไปตรงนู้นลูก ไปตรงนู้น
มาเร็วนะ เร็ว
อ่ะ ไปลูก อ่ะ ป่ะ ไปตีดบัตรก่อนเร็ว อ่ะ เบเตอร์ไปตีดบัตรลูก
แม่ขอบัตรแม่หน่อย
อ่ะ ป่ะ มาเร็ว อ่ะ ป่ะเร็ว
ทางนี้ค่ะ โอเค เชิญค่ะ เชิญค่ะ ของคุณมามิ อ่ะ ของมามิ โอเค
ขอบคุณค่ะ อ่ะ ป่ะลูกป่ะ น้องเบลเข้าไปลูก
หาย หนูถือพัดหรือเปล่า หนูถือพัดเดี๋ยวมันหาย
เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายข้างในต่อเนาะ